สามช็อตปฏิหารโชว์เลย เพื่อนไม่อยู่ไม่เป็นไรโอ้โหโดนไหมเนี่ยโดนทีนึงโอเค Quicksilver มา คนถือการ์ดอยู่ข้างหลัง หยิบเหลือง ไม่รอหรอก มา duel กับกูนี่พี่ ชอบ duel ไม่เจอเราอะ พอสมัยปุ๊บโอ้โหทันได้ไงเนี่ย
Pray, fool! You face a dark.
แล้วจังหวะนี้ผมจะสวน มังกรตายแล้วกูอิสระแล้วน้อง ไอ้คนถือการ์ด มา duel กับกูนี่ triple แล้ว quad kill ของผมอยู่ไหน มาที่บิดคิงคิงจุดนมแล้วเรียบร้อย quad kill เอวาซาสวัสดีครับวันนี้จะเล่น Aatrox นะครับไม่ได้มีอะไรมากแค่มันตัวมันหลุดแบนคือตัวแม่งเก่งมากๆแต่ว่า คนปล่อยมาหลุดแบนอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ ผมก็ไม่เล่น Aatrox บ่อยนะก็จะมาดูว่าตอนนี้จะเป็น Aatrox หรือจะเป็น Aatrox แต่บอกเลยว่าตัวแม่งโกงขนาดนี้แค่หยิบมาฝั่งตรงข้ามก็ขวัญผวาแล้ว เดี๋ยวก็ฟาร์มไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวก็ลงไป gank อุ้ยมีคนเปิดตา ผมเปิดใจเลยเปิด ulti แล้วตอนนี้ติกูมา กดเลย เอ้ย เอ้ยเออตายอยู่ เฮ้ยขอทีเดียวเพื่อนขอผมแตะขอผมทัชหน่อยโอ้โหดับฝันวัยรุ่นจัด น้องเอ้ยหินโมงสวยสวยสวย เป็นไง แกงกลางได้ไหมเนี่ย เทียมแม่งแกงยากอยู่นะจริงๆแบบมันหยิบให้เหลืองแม่งก็หยุดนิ่งอะ แกงล่างดีกว่าชัวร์ป้าบ ไม่สนใจลิงเราหาจิงก่อนเลย จิงไม่มีแฟด เปิดติดยัดหน้าบอกเลยเต็งอยู่ตัวเดียวไปไหนวะน้องโอเค ขอสักทีสองทีตีมั่วหมดแล้วตอนนี้ เน้นมั่วทั่วถึง พอกลางปีกแล้วคนหนีกันหมด กูห่อเหี่ยวเก็บปีกเลย โอ้ไอ้นี่ก่อนเลยคนถือไพ่แฟดไปก่อนแล้วกัน โอ้โหเพื่อนเก็บหมดเลยวะ เราเอาไอ้นี่เลยปิดบัญชีเกมกลคนขี้แค้น ตายเออให้เหลืองปลาผิดตัวนะไม่ได้ปลาใส่เราปลาใส่ใครไม่รู้นะ แล้วสเวลาลิตเขาได้ไงวะตัวเองก็ไม่มีสมัย เอ้ยเฟิร์สฟรีๆ จริงอยากตายหรือเปล่า ครั้งแรกโดนผมเข้าเลยอ่ะอ้าว กลางใจมา โอ้โห แขนสั้นกูตายกูทำไปทำไม ไอ้ลิงหลอกเจ้า อุ้ย ลิงเด้งโอ้โหตามไม่ทันไปไหนแล้ววะ ไปสักไกล ใครปวกวอยวะเนี่ย ขี้เกียจตามแล้วอะตามลิงมันยากนะครับเพราะว่า มันเร็วอะ ถ้าเปิด ulti ไล่มันไม่รู้จะฆ่าได้หรือเปล่า แต่ไม่รู้แต่แพทิออนน่ะน่าจะไม่รู้ตอนนี้
But I cannot see.
เรียบร้อย
I'm legally blind.
โอ้ย โอ้โหมึงผิวจังวะ สักทีดิเออ โอ้โหทำให้กูดูเป็นไอ้โง่เลยเมื่อกี้สองทีไม่โดนกูเขินนะเนี่ย จะพิ้วอะไรขนาดนั้น อุ้ย โดนปะวะ ไปทิ้งก่อนก็ได้ โอ้โหมีแฟดอีกแล้วตัวเดิมเลยกูทุบลิงก่อนโอ้โหนั้นติเพิ่งมา ไหวไหมเนี่ย ทุบโอ้โหถ้าผมได้ทุบนะเมื่อกี้ได้เล่นเลย เพื่อนติมาช้าเกิน แข็งไว้เพื่อนเอ้ยอะไรแข็งมาช่วยแล้ว ตายหาแล้วเพื่อนกูไม่เป็นไรเหลือแต่ดาบเอาจริงก่อนเลยเมื่อกี้ทำให้กูดูเป็นไอ้โง่ ในป้อมก็ไม่รอดกูบอกไว้เลย ไม่รู้จัก Aatrox ยอดนักในป้อมเหรอ หินโม่งขนาดนี้จะไม่รอดได้ไงอะ เอาป้อมก่อนเลยของฟรี มาเต็มเลยวะ จะใส่เหรอเฮ้ยจังหวะนี้ใจเย็นปสมัยปุ๊บโอ้โหทันได้ไงเนี่ย แล้วจังหวะนี้ผมจะสวน มังกรตายแล้วกูอิสระแล้วน้อง ไอคนถือการ์ด มาดูเอลกับกูนี่ triple แล้ว quad kill ของผมอยู่ไหน มาพี่บิดชิมครีมจุ่มนมเร็วเรียบร้อย quad kill ตึงจังวะ รวมคนคนปิดลิง โอ้โห เห็นแล้วอะเห็นโอ้ยมีผิวด้วย ยกหลบเจ็ดสิบสอง โอ้โหทุบเดียวครึ่งหลอด มึงแรงไปไหนวะพี่ฮัลโหลตัวมึงอะ ลองอีกสักทีปรับ ปรับโอ้โหโอ้โห ทุบหน้ายู่ทำมันแรงขนาดนั้นนะ นี่ไง โดนดับฝันสตันมาเลย มาก็ได้นะ หนึ่งสามช็อตปฏิหารโชว์เลยเพื่อนไม่อยู่ไม่เป็นไรโอ้โหโดนไหมเนี่ยโดนทีนึงโอเคควิกซิลเวอร์มา คนถือการ์ดอยู่ข้างหลัง หยิบเหลือง ไม่รอหรอก มา duel กับกูนี่พี่ ชอบ duel ไม่เชื่อเราอะ แม่งแรงมากเลยวะ Aatrox สงสัยต้องไปหัดเล่นจริงๆจังๆแล้วแม่งโกงชิบหายอุ้ยหยาบไปเปล่า เอลเดอร์ใช่ไหมนะหรือมังกรวะ สเวนแม่งไม่เจ็บไม่คันเลยมั้งเนี่ย ไม่เข้าเลย มันอึดขนาดนั้นวะ
Rocket Launcher.
นี่สีม่วงโอ้โห ตายเกลี้ยง ไม่เหลืออะไรให้เราเล่นเลยอ่ะอุตส่าห์กลางอันติมาทุบหน่อยดิ ลิงโอ้โหไปนู่นแหละ มาไททิออนก็ได้กูทุบหมดอ่ะตอนนี้อยากทุบ กดควิกซิเวอร์แล้วหาเรื่อง เอ้ย โอ้โห ขนาดไม่โดนขอบชีสยังแตกอ่ะโดนขอบชีสจะขนาดไหนขอสักที กูทำไปทำไมอีกเนี่ย กูมีปัญหากับป้อมจังวะ เอ้ยใครตีวะนะ จริงแน่เลยอ้าว อีแป้งจะไปไหน สอนยาไปนะขอรอทุบหน่อย โอ้โหเจอขอบชีสครึ่งหลอด แป้งอึ้งเลย มันแรงจังวะ Aatrox ไม่ค่อยเล่นบ่อยผมไม่รู้ว่าตัวมันแรงขนาดนี้เลยนะ แค่โดนขอบชีสครึ่งหลอดอะแรงอะไรขนาดนั้นหรือว่าของนำมั้ง สกอร์ผมก็ขาดดูสกอร์ผมดิ เวนตัวแม่งโคตร broken เลย Elder ขึ้นนะครับถ้าเราได้ Elder แล้วก็จะแบบฟาดทีดึงครึ่งหลอดแล้วก็เด้งหายไปเลยไง แบบ one tap delete อาจจะเป็นจริง make my dream come true please มีคนเปิดตาเข้ามาโอ้โหอะไรเนี่ยรวมพลคนตัวว้าเหรอ โอ้ยกูรับพลาดได้ยังไงแต่กูไม่สนแล้วกูจะใส่ ผมขอวัด ผมให้ Elder คุณเป็นสิ่งตอบแทนเลยไม่สิ่งตอบแทนเลยสิ่งต่อรองเออ เออ ไอลิงรอมันตายอะดูทรง ฟาดไปดิโอ้โหมี Elder ก็ไม่ช่วย นี่ขนาดต่อให้นะครับเนี่ย กูก็พูดไปนั่นกูลาไม่ทันเขาทำเป็นขิงไอเวน โอเคนะครับจบผมไม่เป็นอาออกผมเป็น Aatrox อยู่ดี ก็ได้ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้ผมมากครับ วันนี้ก็ขอตัวฝึก Aatrox ก่อนนะครับก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ
I brought you the one true gift. I brought you death.